เดี๋ยวเรารอสมาชิกก่อนนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการดึงยกใบหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านข้างของข้างที่ทำแล้วนะคะ นี่นะคะ ข้างนี้คือข้างที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นว่าร่องน้ำหมากดีขึ้น ริมฝีปากยกขึ้น ร่องแก้มตื้น หน้าแก้มดีขึ้น ใต้ตาดีขึ้น หางตา ให้ดูหางตาเห็นไหมคะ ตาดูยาวคมสวยขึ้น แล้วก็หางคิ้วยกขึ้น แล้วก็ได้เนื้อเติมเต็มบริเวณขมับด้วยนะคะ ด้วยโปรแกรม Foxy Eye ของอทิตาคลินิก เราไม่ได้ดึงยกเฉพาะหางตาเหมือนที่อื่นนะคะ แต่ว่าเราดึงให้คนไข้ทั้งหน้าเลย คนไข้ก็ได้กำไรในส่วนของกรอบหน้า ร่องน้ำหมาก ร่องแก้มที่ตื้น หน้าแก้มตื้น ใต้ตาตื้น แล้วก็ยกหางตาหางคิ้ว แล้วก็ได้รับการเติมเต็มด้วยนะ ทีนี้เราจะมาเทียบสองฝั่ง เห็นไหมคะว่าพอหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วอะค่ะ หน้าข้างนี้จะยังห้อยอยู่ เห็นไหมคะว่าใต้ตาคนไข้โบลึกเลยนะคะ ร่องแก้มลึกอยู่นะคะ แล้วก็ตาห้อยลงมา เห็นไหมคะว่าตาข้างนี้จะยังไม่ดูยก แล้วก็ไม่ได้สวยเหมือนอีกข้างที่เราทำไปแล้วนะคะ อันนี้คือข้างที่เราทำแล้ว เห็นไหมคะว่าหางตาคนไข้จะดูหวานขึ้น แล้วก็ดูละมุนขึ้น หลังทำเสร็จทันทีเห็นไหมคะ ไม่บวมแล้วก็ไม่ช้ำเลย เจ็บไหมคะคนไข้
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเลยนะคะ
<laughs>
ชอบไหมคะ
เร็วมากเลยค่ะ
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหมคะ
ใช่ ตอนแรกนึกว่าจะนาน
หายกลัวไหมคะ
หายแล้วค่ะอยากเติมอีกข้างแล้วค่ะ
ค่ะ <laughs> เพื่อนๆทางบ้านจะเห็นว่าหน้าคนไข้ดูเบี้ยวๆ เพราะว่าทำข้างเดียวนะคะ แล้วก็ในกล้องก็จะเห็นชัดเลยนะคะ ว่าหน้าข้างที่ทำแล้วคือสวยเลย ซูมดูใกล้ๆก็จะเห็นชัดว่าไม่มีริ้วไหม ไม่บวมไม่ช้ำ ทำโปรแกรม Foxy Eye ค่ะ ที่อทิตาคลินิก ของเราจะไม่เหมือนที่อื่นตรงที่คนไข้จะได้ดึงกรอบหน้าด้วยนะคะ แล้วก็จัดกรอบหน้า รวมทั้งดึง เขาเรียกว่าดึงทั้งพวงหน้าขึ้นไปเลย แล้วก็ได้หางตาหางคิ้วที่ดูสวยขึ้น หลังทำเสร็จไม่บวมไม่ช้ำเห็นไหมคะ ราคาพิเศษด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้กับคนไข้ แล้วก็จะมีการฉีดเก็บกรอบหน้าให้ฟรีด้วยนะคะ แล้วก็มีสเต็มเซลล์ฟรีด้วย เห็นไหมคะว่าฟรีเยอะมาก ทำเสร็จไม่น่ากลัวใช่ไหมคะคนไข้
ใช่
แล้วก็สำหรับเคสรีวิวนะคะ เรามีพิเศษให้ด้วยนะคะ ดูกันชัดๆนะคะ ขอโชว์สวยเวอร์ ตอนนี้น้องด้านข้างสวยมาก หนูโชว์ด้านข้างให้เพื่อนๆทางบ้านดูเลยค่ะ
ห้ามหันหน้าใช่ไหม
เขิน หันหน้ามันจะแปลก เพราะว่าหน้าตรงเบี้ยวมากที่มันเบี้ยวเพราะว่าเราทำแค่ข้างเดียวนะคะ เพื่อนๆทางบ้านจะรู้สึกหน้าน้องแปลกนะคะ แต่พอดูด้านข้างด้านที่ทำทำข้างเดียวค่ะประเด็น ข้างนี้เห็นไหมคะ สวยละมุนแล้วก็ได้กรอบหน้าที่ดีขึ้นชัดเลยนะคะว่าเขาเรียกว่าองศาของใบหน้าดีขึ้น พวงแก้ม พวงแก้ม สวยขึ้น ยกขึ้น พอดูหน้าตรงเพื่อนๆจะเห็นว่าหน้ามันเบี้ยวอะค่ะ เพราะว่าเราทำข้างเดียว เพื่อนๆอาจจะงงนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ เหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ โปรแกรม Foxy Eye ของอทิตาคลินิก ดึงยกสวยทั้งพวงหน้านะคะ เห็นไหมคะ หน้าเบี้ยวนิดนึงนะคะ หน้าข้างนี้ห้อยตกลงมาเลย เห็นไหมคะว่าพวงแก้มจะไม่ยกเหมือนข้างที่เราทำไปแล้ว แต่ข้างนี้จะดูสวยกว่า เห็นไหมคะ
ต้องหัน
เลยต้องให้ดูหันด้านข้างข้างเดียว
อยากมาข้างนี้แล้ว
อ่าทีนี้พอดูข้างที่ยังไม่ทำนะคะ ก็จะเห็นว่าแก้มตรงนี้จะใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ลดขนาด ตรงนี้จะยังห้อยอยู่นะคะ แล้วก็ตาห้อย จะเห็นว่าตาคนไข้ตรงนี้ห้อยลงนะคะ เห็นไหมคะ รูปหน้าไม่เท่ากันก็ทำได้เป็นเรื่องปกตินะคะ หนูดูกระจกเลยค่ะ เห็นไหมคะ เปลี่ยนไปเยอะนะคะ
ชอบตรงมันยกมุมปาก
ใช่ ปากจะยกไปข้างหนึ่ง น่าจะเบี้ยวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราทำข้างเดียว คือทำข้างนี้ข้างเดียว
ถ้าฝั่งนี้คือบอกว่าชัดมาก
ข้างนี้คือยุ้ยเลยนะคะ แก้มใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าทำไปแค่ข้างเดียว เห็นชัดนะคะ
มันจะอยู่ได้นานใช่ไหมคะ
นานค่ะคนไข้ ตัวนี้ช่วยจัดโครงสร้างใบหน้าคนไข้ใหม่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะมีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็เพิ่มการไหลเวียนเลือด ใบหน้าก็จะดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนเยาว์
อืม
แล้วก็ตัวของแถมจะมีแถมเก็บกรอบหน้า พอดีคนไข้หน้าอ้วนตรงนี้ หมอก็จะแถมเก็บให้เลยฟรีนะคะ แล้วก็สเต็มเซลล์จะฉีดให้หน้าดูเด็กแล้วก็ดูใสขึ้น ใครที่สนใจก็ปรึกษาได้ อยากแนะนำเพื่อนๆมาทำไหมคะ
อยากค่ะมาได้เลยค่ะคุณหมอใจดีมากเห็นผลเลยค่ะ
เห็นผลทันทีไหม เนาะ อ่า หน้าข้างนี้สวยแล้วค่ะ อ่า อีกข้างนึงยังไม่ทำนะคะ
อืม
เราดูข้างที่ยังไม่ทำกัน <laughs> บ๊ายบายค่ะ